นางบีอวดภาพลูกสาวน้องเจสสวยสะพรั่งหลังมาเยือนไทย เรียกได้ว่าโด่งดังและมีชื่อเสียงมากๆในโลกโซเชียลสำหรับนางบีสุภาวดี ไลลานีบูเตเลอร์เน็ตไอดอลนักธุรกิจสาวคนดังที่หลังจากลูกๆทั้งสามคนเดินทางมายังประเทศไทยก็ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามายินดีกับนางบีกันมากมายเรียกว่าการเดินทางมายังประเทศไทยในครั้งนี้ทำให้ครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างอบอุ่นล่าสุดนางบีได้อวดภาพลูกสาวน้องเจสแต่งหน้าทำผมจัดเต็มสวยสะพรั่งถอดแบบคุณแม่มาเป๊ะๆพร้อมกับลงแคปชั่นว่าน้าท็อปแต่งหน้าให้นางมักหลาย แฮชแท็กหนูเจส แฮชแท็กลูกสาวนางบี เจอความสวยของน้องเจสเข้าไปก็ทำเอาพี่ๆแฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์ในความสวยของน้องเจสกันรัวๆเลยทีเดียว ยิ่งโตก็ยิ่งสวยได้แม่มาจริงๆ ลูกสาวสวยเป๊ะมาก ถอดแบบแม่มาเป๊ะ เหมือนกันสุดๆ